บรรดาผู้ที่ล่วงลับไปนั้น ท่านสอนไว้ในติโลกุตกันทสูตรว่าใครจะอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหนประเทศใดเมืองใดก็ตาม เวลาตายแล้วจะต้อง กลับเข้าไปถึงบ้านถึงเรือนถึงพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรของตน เป็นลำดับลำดาถ้าไม่ถูกกำหนัดบังคับให้ไปตกนรกเสียก่อน มีช่องทางที่จะไปหาญาติหาวงของตนได้ทุกแห่งทุกหน โดยไม่มีคำว่าหลงทาง นี่คือญาติมิตรที่ตายไปแล้ว แล้วกลับเข้ามา ในบ้านญาติมิตรของตนตายที่ไหนก็มาหาญาติหามิตรเพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพ่อแม่พี่น้อง ที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่มาดั้งเดิม ในเวลาตายแล้วก็ต้องย้อนกลับมา ท่านบอกไว้ใน สูตร ติโลกันทสูตรว่า เข้ามาแอบอยู่ตาม ข้างบ้านข้างเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ข้างฝาเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ทุกซอกทุกมุมในบ้านเรือนของญาติของมิตรของพ่อของแม่บ้าง